ขยับมานิดนึงขยับมาข้างหน้าหน่อย
ขยับมาอีกนิดนึง
ขยับมาอีกนิดนึงจะได้รูปสวยๆครับจะได้รูปสวย
ๆขยับมาข้างหน้า
มาครับมามามา ทุกท่านเชิญมาครับมา ก่อนวิ่งต้องยืดหน่อยต้องยืดมาครับมา
เจ้าหน้าที่จากคอมสช เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับผม
เต็มแล้วครับเต็มแล้วนะเริ่มจะเต็มแล้วเต็มแล้ว มามามา
นี่ โอเคสโลแล้ว มาเข้ามา
กล่าวรายงานให้กับ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมและผู้มีส่วนร่วมทุกท่านได้รับทราบสามจังหวัด จากที่คนเคยรู้จักพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากที่คนเคยรู้จักนราธิวาสเป็นยังไงวันนี้เรามาเปลี่ยนภาพลักษณ์ต้องขออนุญาตเรามีสุขภาพร่างกายจากโรคร้ายต่างๆหรือแม้กระทั่งเราสามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้ได้
ใช่ใช่ พี่ครับเดี๋ยว
ซาลีนา
ไม่ไม่ไม่ทราบว่าซารีนาอยู่หรือเปล่าครับนับหนึ่งนับสอง
สอง สาม
นับสามอยู่อยู่ทางนี้ครับท่านนั่นเนี่ย
โอ้
ท่านกำนันนะท่านกำนันนะ
มามอบรางวัลหน่อยกำนันมาหยิบรางวัลหน่อยกำนัน
โอเคครับ
ซาลีนาบุเลปา
คนนี้แปลนะ ada dua.
อ่า
ปิยะปิ
ปิยะปิ
Ada dua. Ah, คนนี้แปลนี่แปลแปลแปลนี่
ปิยะ ปิ dua Dua pi dua
ไม่ใช่คนธรรมดา
อ่า
เพราะปิยะปิ ได้แก่วันนี้ได้ปิยะปิครับผม
โอ้ได้ทองและก็
ผมตาปอเวตาปอ โอตานาปออ๋ออันนี้อ่า อ่าตุกะอันนี้ผู้หญิงค่ะเหมาะสมมาก ขอบอกว่า ท่านชื่อ นางวรนาถ ลำพรหมสุขครับผม
วรนาถลำ
ลำพรหมสุขครับผม
สุข ไม่เยอะ
ถ้าจำไม่ผิดคนนี้อยู่แต่ตุ้ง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 กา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 
กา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 
เดี๋ยวจะให้รำก่อนรำก่อนค่ะใช่ไหมคะโอเคนะโอเคดีใจไหมดีใจไหมดีใจ
อ่ารับเลย อ่า
อ๋อเชิญเชิญ
นี่นี่ต้องถามอบตใช่หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อช่วยช่วยรับแบบโนราหน่อยสิ อ่า
อ่ะรับทองหนึ่งบาท
เหมือนเออโอเคโอ้โห เขย่าแล้วก็เททิ้งออกให้หมดเลยแล้วก็ไปจับข้างล่าง ฮาโซ เอาตัวตัวกูเตะละละโยมปะแก่ละโล โอ้ยจัวตัวจะปะแก่
โอ้เป็น
อ่ะtu mek tahan tu. Ha tu. Tu baru kena. Ah nanti cuah-cuah semua nak tak ada mek ah kita pun pi puai kata cuah-cuah semua mek tak mek. Oh kriak ke. Tak behek ketika ha tu semula dah yuk itu.
นายก sebut dah, boleh ke?
Oh lu nama banyak.
Oh, jatuh ke
ชื่อตวนพาติโมเฮงเลาะแม่
tu.
Ada tak? Ada tak?
ล่า
Nah, duk tunggu sini.
พาติโมเฮงเลาะแม่โตฮะ
Oh, Allah Akbar.
Aduh.
Tuan juga.
Bukan ไม่ใช่คนธรรมดาปาปาปาสุแม่ก็นายโยโลโยลูกาสุเฮbunga ho ho beli mai tak apa lagi.